สำบายดีพี่น้อง ที่แล้วแล้วเหลือไฟพี่น้อง ไฟกำลังสิเอาขึ้น ไฟกำลังสิขึ้นไฟ
โอ๊ยโอ๊ยเปียก
แผนกนั่งกะลงหมดแล้วพี่น้องลูกเต้า อีลงเดี๋ยวบ่ หวานมันเต้นเอาแม่นอันนี้อีลงบ่หวาน
หือ
มันเก้าอี้อีลงบ่
อาจจะแม่น
ไปใส่บ่ คันมันถามหาว่าแม่เอาไปเด้อ หลง แม่เอามานั่งเด้อจังจังมาเอาเด้อ
บ่บ่ได้นั่งเขาบ่เอา
ฮะ
เขามีของเขาอยู่
เต้
เอาไปนั่งรถเครื่องไว้จะได้ไม่เบิดสิเขา
<laughs>
พี่เอกตัวเอง ขอเฟซหน่อย
โอ้ย เอิ้นใส่ผู้บ่าว
เธอ ช่างไฟน่ะขอเฟซหน่อย
เบ้ย
เขาขอเฟซหน่อย
<laughs> โอ้ เพิ่น มาอ้อยผู้ชายแล้วพี่น้อง
เดงเราขอเฟซหน่อย
โอ้ยเนาะ เลี้ยงเปเขาที่ละละ เลี้ยงเคียงดื่มเขาก่อน
เตง เตงเขาขอเฟซหน่อย พี่ทำไฟน่ะ
พี่ได้ละละ
พี่ช่างไฟ
พี่ช่างไฟ
พี่ช่างไฟน่ะหนูขอเฟซหน่อยสิ
พี่ช่างไฟสว่างไดน้อเนาะ บิวตี้ขอเฟซว่าซั่น ปาด
เขาได้สะออน
สวัสดีค่ะ
จ้าสะอ่อนมาไล่แท้น้อบัดนี้มาไล่มานะติล่ะ
เข้ามา
แม่น
มานะน้อยนอนหลับ
รับเลย ตื่นตะเทียงออกมาตะเทียง หาที่พักก็หายากยาก
มาระยองทีไรคือกุมขมับเลย
<chuckles>
โทร
มันเต็ม
หกรีสอร์ทเจ็ดรีสอร์ท
อืม
ยอด
มันเต็มบ่ล่ะป
เต็มค่ะ
แม่นแม่
าด
มันเต็มเบิดมันหายาก
หายากแฮงถ้าไปชลบุรีก็พอได้ชลบุรีก็ยังพอแบบเออมีแม่คงแม่พักแต่อันนี้ไม่เหลือ
วันนี้วันนี้จะตกไหมฝนไม่น่า
ไม่ค่ะ
มาไล่มานะพี่น้อง
ไม่มีใช่ไหม
บัวดอกเตียงจังปาง
ยกมาถึงล้างมานี่
แต่ว่าวันนี้ร้อนแบบร้อนเอาแห้งเนาะ
ร้อนอ้าวอืมวันนี้เล่นถึงกี่โมง
ตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่งใช่ไหม
เล่นหนึ่งทุ่มเลิกตีหนึ่ง
ประเพณีวิ่งกวาง
แต่ของขายเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวออกไปยิงปืนวันนี้
มาไล่มื้อนี้จักบาทละลูก
สาม
สามหมื่นติโอ้พี่น้องสะอ่อนเนาะ
สะออนไปยังมา
สะอ่อนเนาะแม่
ก็ได้ทุกวันเนี่ย
ดีใจนำ
ดีใจอืม
ลูกๆเต้าๆ
ภูมิใจเด้
เพิ่นได้มาลัย
พอดีแล้วแม่ไปเฮ็ดต่อเติมเรือนเพิ่น
อืม
เออเฮ็ดโลดล่ะ
อืมก็ดีแล้ว
อันดีแล้วล่ะเรา
เรือนทันแล้วไปต่อเติม
รู้จักมานั่งรู้จักความอยู่เดะจักความเฮ็ดได้มาลัยได้หยังก็ไปเฮ็ด
เอาไปแม่ไปลงไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังให้แม่ตามฝันเพิ่นน่ะล่ะ
บ้านเฮ็ดช่อง เออ อืมตามฝันตั่วล่ะเราก็สิได้เฮ็ดให้ตาให้ยายให้ปู่ให้ย่าให้พี่ให้น้องได้
พึ่งพาอาศัย
อยู่
พึ่งพา
เนาะ
สำบายเออ
อาศัย เออ
ได้มีหน้ามีตาอืม
อืม
แม่แม่ก็
อืม
ร่วมฝันไปนำลูกบัดนี้
อืม
อืมพ่อพ่อแม่แม่ผู้เพิ่นโอนมาลัยมาให้เพิ่นก็สิดีใจนำว่า
อืม
คนก็คือภูมิใจ
เราได้แล้วก็เพิ่นไปเฮ็ดไปสร้างเนาะ
อืมให้เห็นเนาะ
เราบ่ได้เอาไปเล่นไปกิน
เอาไปเฮ็ดไปให้เห็นโลดแม่
อืมให้เห็นบ่ได้เอาเงินไปสำมะเลเทเมา
แม่น
ก็ดีละตัวได้มีเงินผู้สนับสนุน
ตอนนี้เริ่มสนับสนุนเจ้าของแล้วเลย
แม่น
พัดลมของมาในวัน
อะไรพัดลมเหรอ มันร้อนแล้วไงเนี่ย
ร้อนอ้าวแล้ว ร้อนอบอ้าว
แมนบางยายังเย็นอยู่
นี่แล้วกางเต็นท์ลัดนี่แล้วล่ะกางเต็นท์ลัดลมบังลม
เมื่อกี้เหงื่อแตกซะซะ
บังร่มเลยแบบ
อืม
บังลมหมดเลย
เออสบายแล้ววันนี้มีอันนี้
อะไร
ต้นไม้บัง
เออ
แม่กินข้าวแล้วบอก
กินแล้วล่ะ
ข้าวขาหมูนี่แซ่บแซ่บ
นี่อยู่นี่บ่
แม่นค่ะ หนูไปจัดมาแล้วสองจาน
<laughs>
ยังค้ากี่อีก แซ่บเนาะ
มาไล่มานะอ้อยพี่น้อง วันนี้สามหมื่นว่าซั่นโอ้ยสะออน
มัน
ดีใจนำ
พวงเดียวแค่นี้
อ่า
อืม
ไปเติมไปเติมฟันเพิ่นต่อ
เออ
งานกำลังสิ
เพราะเฮือนแล้ว
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นกำลังสิเต็มสิเต็มว่าไงไม่รูปเป็นร่างล่ะกำลังสิเต็ม ก็ขอเทปใส่หน่อยค่ะ
นี่ไงหลังตี
ลมมาแล้ว
ลมมาแล้ว
มาขอลมทางนี้ก่อน
มันอันนี้ล่ะแม่เต้นบังกางเต็นท์บังลม
ขอลม ลมไม่เข้าเนาะ
อืม
มันเข้ามันมาเจอเต็นท์ ปะทะ
อ่ะเขียนให้หน่อยค่ะเอาไหม
โอ้ย ลมมาก็มีมา
น้องไก่กินข้าวยังคะ
เพิ่นน่ะบิวตี้ผู้เพิ่นบ่อนฮ้อนเนาะผู้น่ะเอาพัดลมใส่กับของอันบางใหญ่มา
น้ำตาหล่นบนขอบเต
นั่น นั่นป๊าดโธ่
ียง พี่ยังไปรักไปหา
ร้องให้จบ
ลบ
เหมือนเด
ร้องให้จบดิ
ไปเด้อนางเอก
ิม
เอาร้องให้จบดิ
นั่นยายบิวตี้ได้เกิดเด้อ
แบ่งใจ
เอาร้องให้จบดิ เดี๋ยวให้ติ๊บ
แบบนี้คือว่ะ
น้ำขวดนึงนะ
<laughs>
เออน้ำขวดนึงเดี๋ยวให้ติ๊บมาสั่
ร้องจบดิ
เอาให้จบด้วยนะพี่ตี้
เอาให้จบแม่ละสิให้ตีบเร็วๆ
ให้น้ำ
บอ
บิว
ขวดนึงเลย
ลองมาจบ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
อย่า อุตส่าห์เตือนให้ร้องไม่ร้อง
อุตส่าห์จะให้น้ำเหรอแม่
อืมอุตส่าห์ที่ให้น้ำไม่อยากได้
เดี๋ยวเราให้น้ำแข็ง
เออ
เออ
น้ำ
พวกนี้ยัดใส่กระเป๋าเป็นห้อย
ไปละสู้สู้ละสู้ <laughs> โอ้ยแต่ละลังนี่ว่าแม่นลัง เบาๆเด้อพี่น้อง
มันธรรมดา
พี่ตะลังเพชรของแท้
ของแท้ของแท้
จมจนว่า
เดินหลังใต้จอแอล
โตแตกโตแตนไปละผู้โจมก็ได้
อี ดีไว้
จ้างคนล่างอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะ
<laughs> สู้ๆเฮามาหาเงินลูก เนี่ยคนทางนั้นก็ เริ่มลงแล้วพี่น้อง อากาศมื้อนี้ปลอดฝนพี่น้องเอ้ยปลอดโปร่ง อากาศวันนี้ปลอดโปร่งและแจ่มใสมาก เริ่มแล้ว ไฟกันลงแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จวดจาดแล้วพี่น้อง หนึ่งทุ่ม วันนี้ แม่สวัสดีค่ะ <laughs> แม่ยังบอกเลขที่คือยกมือ น้องๆแดนเซอร์นั่นน้ำตาล้นมาอีกแล้วพี่น้อง
นี่ยัง
<laughs> เอ้ยมิวจี้ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง